ลำเลียงบอลขึ้นไปหมายเลขเจ็ดเจ็ดของอัพทูยู หมายเลขสิบเอ็ดวางเข้าไปในแดนกลาง โยนมาหมายเลขสิบเอ็ด วางบอลขึ้นไป ลูกนี้โอ้โหลูกนี้ แม่ มีช่องไม่ได้ครับเปิดช่องนิดเดียวครับ ขึ้นนำไปก่อนแล้วครับหนึ่งประตูนะครับอัพทูยูโดยผู้เล่นหมายเลขเก้า สิทธิชัยครับทำให้อัพทูยูขึ้นนำคึกคักทศวรรษ ทศวรรษกับปฏิวัติถ่ายบอลไปถ่ายบอลมาครับหมายเลขหกกับหมายเลขเก้าถ่ายบอลมาลูกนี้โอ้โห หาช่องจนได้ครับสำหรับ ทีมปัด ปันนาวิทย์นะครับก็ตีเสมอไปครับหนึ่งประตูต่อหนึ่ง โอ้หาช่องจนได้หาช่องจนได้ ทำให้ทีมตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่ง แม่เลขหมัดกันมันนะคู่นี้ โตไปโตมารุกรับนะและพละกำลังนี่ขนาดแมตช์ที่สองนะแมตช์ที่สองแล้วก็พละกำลังก็ยังดีอยู่นะครับเราตอนการช่างเนี่ย ทีมนี้เดินสายมาจากชุมพรนะ หมายเลข แย่งมาลูกนี้ว่ายังไงแม่นพอไหมครับโอ้โห ทำบอลลั่นจังหวะเดียวครับทำบอลลั่นทีเดียวแล้วตอนการช่างบุกเพลินๆครับ ทำให้ทีมเตชิตนะครับฉวยโอกาสครับยิงขึ้นนำไปก่อนเป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ สำหรับทีมเตชิตนี่แหละครับเขาเรียกว่า จังหวะตั้งรับแล้วโต้กลับนะครับโดยผู้เล่นหมายเลขแปด หมายเลขยี่สิบสี่นี่เกียรติศักดิ์ ว่ายังไงตอนนี้ยังได้ชุลมุนแม่เอาคืนจนได้นะชุลมุนของสามจังหวะครับ ทำให้ทีมตีเสมอขึ้นมาโดยผู้เล่นหมายเลขสิบของตะวันการช่างรุจิระสิทธิ์จำนง ทำให้ทีมตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ว่ายังไงครับตอนนี้ก็ยังถือว่า ไม่เพียงพลั้งนะครับ